และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับตอนนี้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับเราก็จะเห็นธงสีเหลืองเต็มไปหมดเลยครับใช่แล้วครับเรากำลังอยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจครับเหตุผลที่ดีของการกินเจนะครับมีมากมายเหลือเกินนอกจากที่เราจะได้ละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์โดยการงดบริโภคเนื้อสัตว์แล้วนะครับเรายังได้ดูแลตัวเองด้วยครับโดยการที่ทานผักทานผลไม้เยอะๆถือเป็นการช่วยระบบการย่อยอาหารและการล้างสารพิษในร่างกายนะครับพลพรรคนักปรุงในวันนี้นะครับอยากจะชักชวนทุกท่านให้มาทำเมนูในช่วงของเทศกาลเจกันที่บ้านกันดีกว่าครับ4เมนูของเราวันนี้คาว3หวาน1จะมีอะไรบ้างเข้าครัวทำเมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกนะครับเราจะทำคัพเค้กกันครับเวลาพูดถึงคัพเค้กหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงทานเจทานคัพเค้กกันได้หรือเพราะมีทั้งนม กลิ่นวานิลาส่วนมากก็จะมีแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับมีทั้งเนยนะครับโอ้โหก็เรียกว่าทานไม่ได้แน่นอนในเทศกาลกินเจนะครับ แต่เมนูนี้เราปรับนะครับเราปรับโดยใช้น้ำนมถั่วเหลืองครับซึ่งน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาผสมกับน้ำส้มสายชูที่ทำจากแอปเปิลอีกทีนะครับเพื่อทำให้เขามีความหนาขึ้นลักษณะคล้ายๆกับโยเกิร์ตนะครับแล้วก็สำหรับตัวของกลิ่นวานิลาวันนี้เราใช้เป็น imitation vanilla flavor นะครับก็คือกลิ่นวานิลาสังเคราะห์นั่นหมายความว่าในวานิลาตัวนี้จะไม่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์เหมือนวานิลาทั่วไปนะครับ เราเริ่มต้นกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ของแห้งก่อนแล้วกันของแห้งเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ นะครับแล้วก็มีผงชาเขียวนะครับใช้ที่คุณภาพดีๆนะฮะเบกกิ้งโซดาครับ ผงฟู แล้วก็เกลือครับ ก็ผสมของแห้งนะครับให้เข้ากันดีก่อนครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับในส่วนของน้ำนมถั่วเหลืองนะครับผมใช้แบบที่ไม่มีน้ำตาลนะครับเราใส่น้ำส้มสายชูแอปเปิลลงไปครับผม พักไว้สักครู่หนึ่งนะครับเวลาน้ำนมถั่วเหลืองโดนน้ำส้มสายชูครับมันก็จะเกิดเป็น curd นะครับเป็นก้อนๆขึ้นมามีความหนามากยิ่งขึ้นครับในส่วนต่อไปนะครับเราจะใช้น้ำมันรำข้าวครับมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวแป้งคัพเค้กของเรานะครับเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยจะช่วยทำให้เค้กของเราเนี่ยฟูนุ่มดีเราใช้ประมาณครึ่งคัพนะครับ ใส่ลงในชามผสมเลยครับตามด้วยน้ำตาลครับผม แล้วก็กลิ่นวานิลาอย่างที่พลบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับใช้ในเทศกาลกินเจได้ครับ ใส่วานิลาลงไปครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ เอาแล้วล่ะครับเข้ากันดีแล้วนะครับก็พอเลยครับไม่ต้องหวังให้เขาฟูนะฮะเนื่องจากตัวน้ำมันนี่ไม่เหมือนเนยนะครับเวลาตีแล้วจะไม่ฟูนะฮะตัวแป้งนี่นะครับเราคนให้ทุกอย่างกระจายทั่วกันดีก่อนครับใส่ตามลงไปครับผม เอาแล้วล่ะใส่ตัว นมแล้วก็นมส้มสายชูเห็นไหมครับมันจะหนาขึ้นเยอะทีเดียวครับ ลงไปครับ คนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีครับ คนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับ ใช้ได้แล้วครับเอาละครับแล้วก็ใส่ลงในถ้วยกระดาษที่เราเตรียมไว้นะครับ ไม่ต้องเต็มนะครับประมาณ3/4ถ้วยครับ190 องศาเราใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับส่วนมากเวลาที่พลอบคัพเค้กมัฟฟินเนี่ยนะฮะผมจะใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนครับเพื่อที่เวลาเขาฟูขึ้นมาจะไม่เอียงไปเอียงมานะครับจะขึ้นมาตรงๆสวยๆครับเราใช้เวลาในการอบนะครับ190 องศาที่เวลา 20 นาทีครับ คัพเค้กของเราฟูดีแล้วครับ ดูแล้วแทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าคัพเค้กสูตรนี้จะไม่มีส่วนประกอบของ Dairy Product หรือพวกนมหรือไข่เลยนะครับ มาดูเนื้อสัมผัสกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ว้าวสีสวยมากเลยนะครับแล้วข้างในเนี่ยฮะเค้กของเราก็เนื้อนุ่มมากๆนะครับแล้วครับทานอร่อยแล้วก็ยังอิ่มบุญด้วยแล้วนี่ก็คือเมนูดีๆที่พลนำมาฝากในเทศกาลกินเจครับกับคัพเค้กชาเขียวเจครับ
สนับสนุนรายการโดยน้ำมันรำข้าวขิงโอริจินอล 5,000 ppm ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก พาสต้าแอคเนซี่
วันนี้เนี่ยผมจะใช้เส้นตัวนี้ครับชื่อคาเปลลินีนะครับมีความหมายถึง Angel Hair บางคนเรียกว่า Angel Hair นะครับก็คือเป็นเส้นพาสต้าที่เล็กๆเล็กกว่าสปาเกตตี้อีกนะครับเล็กนิดเดียวเองถ้าเกิดจำไม่ได้เราก็สามารถจำง่ายๆนะครับว่าเป็นคาเปลลินีหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะเอาคาเปลลินีเนี่ยครับมาทำเป็นผัดหมี่เจคาเปลลินีครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปต้มเส้นกันก่อนเลยเส้นคาเปลลินี่ใช้เวลาในการต้มเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับใส่เกลือลงไปครับ ตามด้วยเส้นครับใช้เวลาทั้งหมด4นาทีเท่านั้นครับในระหว่างนี้นะครับเรามาเตรียมผักต่างๆนะครับผมใช้แครอทนะฮะ ข้าวโพดอ่อนครับ เส้นพาสต้าของผมนะครับคาเปลลินี่เนี่ยสุกเร็วมากครับ ได้แล้วเราก็จะเอามาล้างน้ำเย็นนะครับ ล้างน้ำเย็นแล้วก็พักไว้ครับ ผักคะน้านะครับทำความสะอาดล้างน้ำให้ดีนะครับ กระหล่ำครับ เห็ดนางรมนะครับ แล้วเราก็มีส่วนของเห็ดหอมแห้งนะครับแช่น้ำไว้นะครับให้นุ่มแล้วก็บีบน้ำออกครับ กระทะตอนนี้ตั้งไฟเลยครับ หั่นก้านส่วนที่แข็งๆออกครับ น้ำมันรำข้าวเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันงาตามลงไปครับ เราเผากระทะให้ร้อนดีด้วยนะครับ แล้วก็ลดไฟครับ ที่ผมจะทำนะครับเราจะนำเห็ดหอม ลงไปเจียวในน้ำมันให้หอมดีก่อนครับ ใช้ไฟอ่อนๆครับ วิธีการนี้นะครับจะทำให้น้ำมันของเราเนี่ยครับมีความหอมของเห็ดนะครับเสร็จแล้ว เราก็ตักขึ้นมาครับ ใส่ผักที่สุกยากเล็กน้อยลงไปก่อนนะครับก็มีคะน้าแครอทแล้วก็ข้าวโพดครับ เร่งไฟครับผม ตามด้วยเห็ดนางรมนะครับ ผักเราจะปรับได้นะครับตามที่เราต้องการเลยในระหว่างนี้นะครับผมใช้ขึ้นช่ายต้นหนึ่งนะครับ เราหั่นไว้ก่อนนะครับหั่นเป็นท่อนๆ ใส่เส้นกลับลงไปครับ ปรุงรสครับผมซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยนะครับเราใช้พริกไทยขาวครับ ตามด้วย กะหล่ำปีครับ กะหล่ำปีเราอยากจะให้เขากรอบนะครับเราเลยใส่ท้ายสุดเลย เขาให้เส้นของเรานะครับร้อนดีนะฮะร้อนทั่วกันขิ้นช่ายส่วนหนึ่งลงไปนะครับส่วนหนึ่งเราเอาไว้แต่งหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมเห็ดหอมที่เราพักไว้ครับ ว้าว ขอสารภาพว่าเท่านี้เสร็จแล้วจริงๆครับ เสิร์ฟร้อนๆนะครับ ผมนำฟองเต้าหู้นะครับไปแช่น้ำให้นุ่มๆนะครับแล้วก็นำไปทอดเพื่อเอาไว้ใช้แต่งหน้าด้วยครับ สุดท้ายก็ขิงช่ายที่เราเก็บไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับเอาใจคนรักพาสต้าในช่วงเทศกาลการกินเจครับและนี่ก็คือผัดหมี่เจคาเปลินี่ครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราเคลสโป หนังสือแคนดี้แมน เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเคนวูดผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
มาทำขนมปังกันนะครับขนมปังตัวนี้เป็นขนมปังสไตล์อิตาเลียนครับเป็นขนมปังพื้นฐานง่ายๆที่ทุกครัวเรือนนะครับคุณแม่บ้านในประเทศอิตาลีเนี่ยต้องบอกว่าทำเป็นกันหมดนะครับขนมปังตัวนี้มีชื่อว่าโฟคาเซียนะครับเป็นขนมปังน้ำมันมะกอกนะครับ โฟคาเซียในช่วงเทศกาลทานเจเราทานได้นะครับไม่มีส่วนประกอบของไข่เริ่มต้นกันเลยนะครับเราใช้น้ำอุ่นนะฮะ อย่าร้อนมากเกินไปนะครับใส่น้ำตาลลงไปครับผม แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปครับ พักไว้ประมาณสัก5นาที10นาทีนะครับให้ มีลักษณะเป็นฟองเล็กๆนะครับที่ผิวหน้าครับระหว่างนี้นะครับเราก็จะ ค่อยๆเตรียมส่วนประกอบของ ตัวแป้งนะครับเรามีแป้งอเนกประสงค์ครับ ใส่ลงไปได้เลยนะฮะมีเกลือครับใส่ลงไปได้เช่นเดียวกัน อันนี้นะฮะเราจะใช้เครื่องช่วยซึ่งปกติแล้ว เวลาเครื่องผสมอาหารของเราเนี่ยเขาจะมีหัวตีหลายแบบนะครับสำหรับในการนวดเนี่ยฮะเราต้องใช้หัวตีตะขอนะครับหัวตีตะขอก็จะเทียบเท่ากับว่าเรานวดด้วยมือนะครับ และเพื่อเพิ่มความพิเศษให้กับโฟคาเซียของเรานะครับผมจะใส่มะกอกดำลงไปด้วยนะครับมะกอกดำนะครับเราก็จะหั่นเป็นแว่นเล็กๆครับ ตีให้เกลือกระจายทั่วๆนะครับจากนั้นนะครับเราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับ ส่วนประกอบของยีสต์นะครับที่เมื่อกี้เราใส่ลงไปในน้ำอุ่นเราใส่ลงไปได้เลยครับ ในช่วงต้นๆนะครับส่วนประกอบอาจจะดูเหลวนิดนึงนะครับแต่พอเรานวดไปเรื่อยๆเนี่ยครับตัวแป้งจะค่อยๆรวมตัวกันดีขึ้นครับพอหนืดขึ้นแล้วเราใส่มะกอกดำที่เราซอยไว้ลงไปครับแล้วก็ตีเบาๆครับ โดตัวนี้จะค่อนข้างเหลวนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าโฟคาเซียสูตรนี้จะนุ่มมากทีเดียวครับใส่ตัวแป้งโฟคาเซียลงไปเดี๋ยวหาพลาสติกนะครับ ปิดที่ผิวหน้าไว้แล้วก็พักในที่อุ่นๆประมาณ45นาทีครับ นี่หลังจากที่พักนะครับขยายขึ้นมาใหญ่มากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานวลแป้งรอบๆนิดหนึ่งนะครับจะได้ติดมือน้อยๆเอาละครับ น้ำมันมะกอกนะครับโรยลงไปในถาดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะอบในถาดนี้ครับ บอกแล้วว่าสูตรนี้เขานุ่มจริงๆนะฮะเนื่องจากว่าส่วนประกอบของน้ำมันเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับเดี๋ยวเราก็นำไปพักอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเวลาอีก45นาทีครับ ตัวแป้งของเราบวมขึ้นมาพองขึ้นมาพร้อมที่จะอบแล้วครับผมเตาอบ220องศาครับ ไม่นานครับผมเป็นเวลาแค่20นาทีเท่านั้นครับ ว้าว น่ารับประทานจริงๆหลายๆคนสงสัยว่าโอ้เมื่อกี้น้ำมันมะกอกเยอะแยะหายไปไหนหายไปหมดแล้วนะครับเขาก็ ซึมๆเข้าไปนะครับเอาแล้วล่ะรับประทานตอนนี้ไม่ได้นะครับร้อนเกินเดี๋ยวเราพักเขาให้เย็นสักประมาณ5นาทีแล้วมาดูเนื้อสัมผัสกันครับ เวลาที่เราจะรับประทานนะครับเราก็หั่นเป็นขนาดที่เราต้องการก็พอแล้วนะครับ ดูเนื้อสัมผัสสิครับนุ่มมากทีเดียวครับเราจะทานกับพาสต้านะครับทานกับซุปทานกับสลัดนะฮะ ก็เข้ากันดีครับ ว้าวเนื้อนุ่มจริงๆนะครับเพราะว่ามีส่วนประกอบของน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชมรับประทานได้อย่างสบายใจเลยเพราะเมนูนี้เป็นเมนูเจนะครับสามารถรับประทานกับสลัดกับซุปเข้ากันได้ดีนะครับหรือจะรับประทานเล่นแบบที่พลกำลังรับประทานก็ได้เช่นกันครับและนี่ก็คือขนมปังสไตล์อิตาเลียนขนมปังน้ำมันมะกอกโฟคาเซียพื้นฐานครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราปลาทอง หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์แยมตราสมาร์เกอร์ส ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย
มาถึงเมนูสุดท้ายของเรานะครับผมจะทำซาลาเปาเจครับซาลาเปาเจก็คือไส้จะไม่มีเนื้อสัตว์นะครับแต่จะมีส่วนประกอบดีๆอย่างอื่นมากมายครับ เอาแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวของส่วนประกอบที่จะอยู่ในตัวไส้กันก่อนแล้วกันนะครับนั่นก็คือพลจะใส่เห็ดหอมแห้งนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องนำไปแช่ก่อนนะครับใส่ลงไปในชามก่อนเลยเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับตัวเนื้อสัมผัสนะครับผมจะใส่เห็ดหูหนูแห้งด้วยครับใส่ลงไปนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็พักไว้ประมาณสัก15นาทีนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งโดของซาลาเปากันดีกว่านะครับส่วนประกอบไม่มีอะไรมากเลยครับสำหรับตัวแป้งนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีเกลือนะครับหยิบมือครับ มียีสต์นะครับใส่ลงไปด้านหนึ่ง แล้วก็มีผงฟูครับ แล้วก็นำมาร่อนเข้าด้วยกันครับ ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำตาลทรายครับ คนให้ส่วนประกอบกระจายทั่วดีครับ น้ำเปล่าครับน้ำมันรำข้าว น้ำมันงา ทุกอย่างใส่ลงไปเลยครับทีเดียวนะฮะ แล้วก็คนครับผมคนให้แป้งกับน้ำรวมตัวกันนะครับ พอเขาเริ่มจับตัวกันเป็นลักษณะนี้นะครับเราใช้มือเลยครับ นวดครับ นวดไม่ถึง3นาทีนะครับใช้ได้ละแล้วก็นำไปพักในที่อุ่นๆให้ตัวแป้งของเราเนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นมาอีก2เท่าครับ กลับมาอยู่ที่ตัวไส้นะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเห็ดหอมนุ่มดีแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือบีบน้ำออกนะครับเห็ดหอมสดกลิ่นจะมีเสน่ห์ดังนั้นผมจะเก็บน้ำแช่เห็ดไว้ด้วยนะครับ ส่วนเห็ดหอมนะครับเดี๋ยวเราจะมาซอยครับ ในสูตรจะมีโปรตีนเกษตรด้วยนะครับโปรตีนเกษตรเราต้องใส่น้ำลงไปครับให้พองตัว เอาละครับพร้อมที่จะปรุงแล้วครับใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำมันงาครับ ใส่ตั้งฉ่ายลงไปได้เลยนะครับ ใส่ไม่ได้ตอนนี้เลยฮะอ่ะตัวโปรตีนเกษตรเนี่ยครับเขาจะดูดน้ำค่อนข้างจะไวนะครับหลังจากที่เขาดูดน้ำแล้วเนี่ยนะครับเราก็นำมา สับครับสับหยาบๆก็พอนะครับ ใช้ได้แล้วครับผมเราใส่ขิงตามลงไปครับ แล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้นะครับทั้ง3อย่างครับ เอาละเห็ดทั้ง2ชนิดนะครับตามลงไปได้เลยครับ เห็ดทั้ง2อย่างนะครับก็ใส่ลงไปผัดนะครับโปรตีนเกษตรครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับอันนี้เมื่อกี้เป็นน้ำแช่เห็ดที่เราเก็บไว้นะครับเราใส่ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรส แล้วก็มีซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำเขาจะเหนียวนิดหนึ่งนะครับ มีน้ำตาลนะครับ พริกไทย เรียบร้อยแล้วนะฮะเราใส่ลงไปผัดเลยครับ พอเรามั่นใจว่าผักทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับแป้งข้าวโพดเล็กน้อยนะครับ เรานำไส้ออกมาพักให้เย็นครับ แป้งของเรานะฮะ นี่แน่ฟูขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ก็ สวยงามประมาณนี้ ปิดฝาลงไปครับ แล้วก็ปิดไฟครับ ตั้งลังถึงบนนี้เป็นเวลา12นาทีครับ หลังจากที่เราพรูฟ12นาทีนะครับว้าวซาลาเปาของเราก็จะบวมขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ เช็ดน้ำด้านบนนะครับปิดฝาแล้วครั้งนี้เราจะนึ่งแล้วครับวันนี้นะครับเหมือนไส้ซาลาเปาที่บนใช้ใช่ไหมครับมีทั้งเห็ดหูหนูเห็ดหอมแห้งนะครับจริงๆแล้วส่วนประกอบอีกมากมายที่เราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับอย่างฟองเต้าหู้สาหร่ายแห้งนะครับเห็ดหูหนูขาวเยื่อไผ่ใช้ได้หมดเลยนะครับรสชาติก็แตกต่างกันแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันด้วยนะครับนึ่งซาลาเปานะครับให้สุกดีเป็นเวลา15นาทีครับ แล้วล่ะครับซาลาเปาของเรา15นาทีแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าตาสวยแค่ไหนครับวับโอ้โห ฟูขึ้นมามากทีเดียวนะครับตอนนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับ และนี่ก็คือเมนูซาลาเปาเจครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับและในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับทานแต่อาหารที่มีประโยชน์มีโภชนาการที่ดีนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ